ต้องประเมินอะสมมติวันนี้ผมสมมติผมเป็น SME
ครับ
นะครับขายอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดอาจารย์บอกให้ประเมินเนี่ยมันต้องประเมินอะไรบ้างความเสี่ยงความไม่ความอย่างเช่นโอกาส
ครับ
เนี่ยทำสวอตน่ะ
อ๋อทำสวัสดนะครับเวลาเราประเมินเนี่ย
อืมอืม อืม
เราอาจจะต้องดูโอกาสกับผลกระทบที่เราได้รับ
โอกาสกับผลกระทบที่เราได้รับอ่า
นะครับถ้าเราพูดถึงความเสี่ยงนะครับ
อ่าฮะ
เราจะต้องดูว่าโอกาสมันจะเกิดแค่ไหนผลกระทบเป็นอย่างไร
อืม
นะครับ
ให้คิดสองข้อนี้
เราต้องคิดเช่นเราบอกว่าเราจะค้าขายกับต่างประเทศ
อืม อืม
อัตราแลกเปลี่ยนมีผลละหนึ่งอย่าง
อ่า
นะครับ
เราคุยกันไปแล้ว
อัตราแลกเปลี่ยนมีโอกาสจะเกิดความผันผวนแค่ไหน
อืม
ถ้าเกิดแล้วผลกระทบกับเราแรงไหม
อืม
นะครับ
อืม
การขนส่ง
อ่าฮะ โลจิสติกที่เขาพูดกันเนี่ย
โอกาสความ โลจิสติก โอกาสการขนส่งมีความเสียหายแค่ไหนและผลกระทบกับเราแรงไหมก็คือเราต้องดูโอกาสและผลกระทบ
โอเค หมายความว่าไงหมายความผมต้องตั้งคำถามใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องหัดตั้งคำถาม
ใช่ครับเช่นอย่างเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเมื่อกี้นะครับ
อืม
โอกาสเกิดขึ้นช่วงนี้ผันผวนมาก
อืม
นะครับ
อืม
ผลกระทบแรงนะกับเรา
อืม
แสดงว่าเราปล่อยเฉยไม่ได้
อืม
เราต้องป้องกันความเสี่ยง
อืมอืม
นะครับ
แต่ถ้าประเมินแล้วบอกว่าไม่กระทบหรอกเพราะตลาดผมไม่เกี่ยวกับตรงนั้น
อย่างนั้นอาจจะไม่ต้องป้องกัน
เออโอเค
นะครับแต่ถ้าโลจิสติกมีปัญหานะ
อ่ะ อืม
อาจจะต้องมีการซื้อประกัน
ประกัน
นะครับแต่ถ้าเราบอกว่าความเสี่ยงของธุรกิจเราเช่นพนักงานแอบ
อืม
เอาสินค้ากลับบ้านไปบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างนี้
เออเออ
ถ้าจะไปจ้างรปภ.คนนึงมาเฝ้าคอยตรวจของ
เออ
คุ้มหรือเปล่า ครับ
อืมอืม
ค่ารปภ.เดือนหนึ่งอาจจะ 10,000-20,000 บาท
อืมอืม
นะครับพนักงานขโมยของอาจจะมีสักเดือนหนึ่ง 2,000 บาท
อ่าฮะ
อาจจะไม่คุ้มค่ากัน
แต่อาจารย์สอนอย่างนี้อาจารย์สอนบอกให้ผมเป็นคนขี้ระแวงขี้ตั้งคำถาม ผมเป็นคนมองโลกในแง่ดีอ่ะ ใช่ไหมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกผมทำธุรกิจไปเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม
มัน ไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดเนี่ยมันอาจจะ
อืม
จริงๆแล้ว SME เนี่ยมันบางรายนะครับเป็นเงินก้อนสุดท้าย
อืม มันเงินก้อนสุดท้ายเสมออะก็คือ
มัน แบบก้อนนี้หมดแล้วก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนแล้ว
บางคนออกจากงานประจำ
ใช่ครับ
ได้เงินมาก้อนหนึ่งก็ ลงเลย
ใช่ครับมันคือก้อนสุดท้ายเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใส่ใจเราไม่ดูแล
อืม อืม
นะครับ
อืม
ไม่ช่างคิดว่า มันมีความเสี่ยงอย่างนี้นะมันมีความเสี่ยงอย่างนั้นนะ
อืม
สุดท้ายเงินก้อนนั้นอาจจะหมด
อืม
ครับ
อืม
ไม่มีเหลือสักบาท
ต้องคิดให้ดี
ต้องคิดให้ดี
ต้องตั้งคำถาม
ครับ
เวลาอาจารย์สอนน้องๆสอนคนที่จะไปทำเนี่ย
ครับ
ทำยังไงให้คนเขามันขี้สงสัยอะ <coughs> อย่างอาจารย์ว่าเนี่ย
ส่วนมากผมจะใช้วิธีเป็นกลุ่ม
อืม
นะครับนักศึกษามาเรียนเนี่ย
อืม
ให้อยู่กันเป็นกลุ่ม 4-5 คน
อืม
ให้ตั้งคำถามกันไปกันมา
อืม
นะครับ
อืม
ว่าถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
เราจะแก้ยังไงก็คือใช้วิธีโยนคำถามกัน
อืม อืม
ถ้าคุณจะแก้ยังไงผมจะแก้ยังไง
อืม
ฝรั่งเขาคิดเป็นทฤษฎีเลยนะครับ
นั่นเหรอฮะ
เขาเรียกแบบนี้ว่า action learning
action learning
ครับก็คือ
เรียนปฏิบัติด้วยเรียนด้วย
เรียน ใช่ครับก็คือ
ทำด้วยเรียนด้วย
เรามีคำถามเราถามเพื่อนในกลุ่มเพื่อนในกลุ่มก็ตอบแล้วก็ถามกลับมาอย่างเรา
เออ เออ
ถามไปถามมาแล้วก็สร้างเป็นความรู้
อย่างนี้เราใช้เวทีที่อาจารย์พูดเมื่อช่วงที่แล้วว่าบริษัท SME ประชุมกัน
ครับ
เวลาประชุมกันเนี่ยถามอันนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับช่วงแรกอาจจะเป็นว่าเรามานั่งคุยกันว่า
อืม
ปัญหาเรามีอะไรบ้าง
อืมอืม
นะครับ พอช่วงที่2อาจจะเป็นวิธีการว่าเราตั้งคำถามแล้ว
อืม
ว่า ถ้ามันเกิดอย่างนี้ขึ้น
อืม
เพื่อนเราจะแก้ยังไง
อืม
เพื่อนเราก็อาจจะมีคำถามถามไปถามมาเพื่อขอความคิดคนในกลุ่ม
อืม
อาจจะได้เป็นทฤษฎีขององค์กรเราขึ้นมาเลยก็ได้
อืม
ของหน่วยงานเราว่าเรามี วิธีการปฏิบัติอย่างนี้ธรรมเนียมปฏิบัติอย่างนี้เป็นของบริษัทเรา
อืม อืม
ครับ
อย่างเช่นสมมติผมบอกพวกฝ่ายผลิตว่าเอ้ยออเดอร์จะเพิ่มเนี่ยจะทำไง
ใช่ครับ
เออ
ฝ่ายผลิตอาจจะบอกว่าถ้าออเดอร์เพิ่มเราจะผลิตยังไงให้มันได้
อืม
จำนวนมากขึ้น
จำนวนมากขึ้น
ในเวลาเท่าเดิม
อืมคนเท่าเดิม
ครับ คนเท่าเดิม
อืม
ไม่มี OT อะไรเงี้ย
<laughs> ไหนจะเสียสละกันขนาดนั้นจะเหรอ
<laughs> สมมติ
<laughs> กำลังคนสมัยนี้อาจารย์มองแล้วในถ้ามองภาพรวมของประเทศเนี่ย
นะ <laughs> ครับ
มีประสิทธิภาพแค่ไหนครับ
กำลังคนตอนนี้นะครับผมว่า มีส่วนหนึ่งที่ แรงงานอาชีพเนี่ย
อืม
กำลังจะหมดไป
หมายความว่าไงแรงงาน
นะครับ ด้วยนโยบายของภาครัฐเองก็ตามนะครับ
อืมอืมอืม
สมัยก่อนเนี่ยพอเราเรียนป.1 ถึงป.6 ม.1
อืม
ถึงม.3 ใครจะไปสายวิชาชีพไปปวช
อืมอืม
ใครจะไปสายสามัญให้เรียน4 5 6แล้วเข้ามหาวิทยาลัย
อืมอืม
นะครับคนไปปวชเนี่ยปวชเนี่ยฝึกคนเป็นสายอาชีพ
อืม
สามารถเรียนจบปวชทำงานได้เลย
ทำงานได้เลย
ครับแล้วคนปวชจะไปต่อปวส
อืม
อีก2ปี
อืมอืม
นะครับปวสเทียบเท่า อนุปริญญา
ฮะ
นะครับ
ฮะ
อาจจะไม่ถึงอนุปริญญาดีแต่ว่า
คือไปทำงานสักพักหนึ่งอาจจะไปต่อปวสจริงๆแล้วเขาอยากให้เป็นอย่างนั้น
ครับ แล้วก็เป็นการเชี่ยวชาญเฉพาะทาง
อืมอืม
นะครับ เช่นปวชเรียนช่างยนต์
อืม
ปวสอาจจะเป็นส่วนไหนของเครื่องยนต์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางลงไป
อืมอืมอืม
นะครับ ทีนี้นโยบายของรัฐเปลี่ยนใหม่
อืม
คนเรียนปวสเนี่ย
อืม
เดิม เวลาอยากจะเรียนปริญญาตรีสามารถมาต่ออีก2ปีจบปริญญาตรีเลย
อืม
นะครับ
อืม
เมื่อปีที่ผ่านมานโยบายรัฐเปลี่ยนว่าคนเรียนปวสจบแล้วถ้ามาต่อปริญญาตรีให้เรียนใหม่
อืม
ครับพอเรียนใหม่ปุ๊บ
อืม
ทำให้ตอนนี้คนเข้าเรียนปวสน้อยมาก
คนไปเรียนปริญญาตรีหมด
คนเข้าปริญญาตรีหมด
อ่า
จะทำให้เราขาดแรงงานที่มีทักษะ
อ๋อเพราะฉะนั้น
ครับ
SME ซึ่งต้องการแรงงานที่มีทักษะเนี่ย
ใช่ SME เนี่ยต้องการคนที่เป็นปวช ปวส
เพื่อไปทำงานตรงนี้
ใช่ครับเพราะเขาต้องการแรงงานที่มีทักษะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นบริษัทอาจจะต้องการหัวหน้างาน
อืม
พวกนั้นอาจจะต้องจบวิศวะ
อ่าฮะ
อาจจะต้องจบ
อันนั้นก็ต้องเป็นระดับปริญญาไปยิ่งที่เป็นบริษัทใหญ่มันก็มีมันก็แต่ยังไงกันในที่สุดก็ต้องมีช่างมีอะไร
ที่มัน ใช่ครับ ใช่ครับ
ฮะ
แต่ทีเนี้ยเราจะขาดแรงงานปวส
อืม
ครับ
และ SME จะทำยังไงต่อไปในอนาคตอะ
SME อาจจะต้อง
ฝึกกันเอง
ฝึกกันเอง
พูดเป็นเล่นไปกัน
<laughs> หรือ ไม่ก็โรงเรียนปวสเองอาจจะต้องผันตัวไปเป็นมหาวิทยาลัยหรือเป็นวิทยาลัยสอน4ปีเลย
อ่าฮะ อ๋ อ๋อเพื่อให้ได้วิชาชีพตรงนั้นเลย
ใช่ครับอาจจะ อีกหน่อยอาจจะมีอย่างเช่นต่างประเทศครับมี
อ่า
ปริญญาที่เป็น วิชาชีพกับปริญญาที่เป็น
อ่าฮะ สายสามัญ
สายสามัญ
ก็ต้องมีแต่มันต้องมีกำลังคนที่ทำงานใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผมที่ผมกลัวคือขาดแรงงาน
ในอนาคตอันนั้นคือความท้าทายหนึ่ง
ในอนาคต แล้วก็เดี๋ยวนี้นักศึกษายุคใหม่เนี่ย
อืม
พองานอะไรยากก็ไม่เอา
นี่เป็นอาจารย์ครูบาอาจารย์ว่านักศึกษาตัวเองจริงหรือเปล่าอาจารย์
จริงครับเพราะที่ผมสังเกตดูนะครับนักศึกษาเดี๋ยวนี้เปลี่ยนงานบ่อย
ฮะ อืม
ทำปีหนึ่งทีนี้บางทียังไม่ปีนะ6 เดือนเปลี่ยน3 เดือนเปลี่ยน
อืม อืม
ปีหนึ่งเปลี่ยนแล้วบางคนเนี่ยจบไปได้แค่4-5
อืม
ปีเปลี่ยนไปแล้ว5-6
อืม
งาน
อืม
ถามว่า อายุเขา30เนี่ย
เออ
ไปสมัครงานที่สุดท้ายเนี่ยจะมีคนรับหรือเปล่า
อาจจะรับเนี่ยประสบการณ์สูง <laughs> ผ่านงานมาเยอะแต่อาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันกลับมาโจทย์ที่เราคุยกันด้วยนะว่า ทำยังไงให้คนรักองค์กรหรืออยู่ในองค์กรถ้าเกิด SME ต้องเปลี่ยนเจอเด็กที่เปลี่ยนงานบ่อยๆ
ครับ
เพราะเด็กมีความคาดหวังสูงซึ่งบางทีก็โทษเขาไม่ได้นะเขาก็อยากไปตรงนู้นไปตรงนี้เนี่ย
ใช่ครับ คือสังคมเซตมาอย่างนั้น
ถูกเซตมาอย่างนั้นเนี่ยจะทำยังไงที่จะรักษาคนให้ได้ดีที่สุดอาจารย์
ครับ ผมว่าก็กลับไปโจทย์เดิมอะว่าเราจะเลี้ยงดูเขาอย่างไงเราจะ
อืม แต่มันต้องสร้างความอดทนให้เด็กด้วยป่ะ
อันนั้นคงต้องเป็นหน้าที่ของสถาบันการศึกษา
หรือพ่อแม่ใช่ไหม
นะ หรือพ่อแม่
ก็ต้องฝากไว้ด้วย
ต้องช่วยกันครับ
ฮะ ฮะถ้าไม่อดทนมันก็อยู่ไม่ได้
และเดี๋ยวนี้ความอดทนน้อยพออย่างบางทีเราว่าอะไรในชั้นเรียนหน่อยนะ
อืม
บางทีน้อยใจงอนไปเลยไม่มาอีก2 คาบก็มี
<laughs> เด็กสมัยนี้เรียนอะไรกันอาจารย์
ก็ส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวนี้
อืม
สาย อาชีพพิเศษจะมีคนเรียนเยอะนะครับสมัยก่อนถ้าเราบอกว่า
อาชีพพิเศษ
ก็คือเราเรียนเมื่อก่อนเราจะเรียนบริหาร
เออ
เราจะเรียนวิศวะเราจะเรียนนิเทศ
ฮะ อ่าฮะ
นะครับเดี๋ยวนี้กลับไปเยอะใน พวกโรงแรม
เออ
ธุรกิจการบิน
เออ
นะครับ แพทย์แผนไทย
เออ
เดี๋ยวนี้พวกนี้คนเริ่มเยอะมากขึ้น
แต่ก็เป็นสายบริการ
ใช่ครับแล้วก็มันเป็นสายที่สามารถ นักศึกษามองว่าจะทำเงินได้ดี
อืม
นะครับอย่างที่มหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็มีเช่น วิศวกรรมซ่อมเครื่องบิน
อืม
คนก็เรียนเยอะเพราะว่า
อืม
จบตรงนี้จบปุ๊บเนี่ย ไม่จำเป็นต้องทำงานในประเทศไทย
อืม
ไปทำงานที่ต่างประเทศได้เลย
อืม
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
แล้วเงินเดือนก็แสน
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มีการแข่งขันจากต่างประเทศที่เอากำลังคนดีๆของเราไป
ใช่ครับ
ในขณะที่กำลังคนบางกลุ่ม ที่เป็นมีบุคลิกอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันก็ยังหมุนเวียนอยู่เพราะเราก็ต้องแก้ปัญหาตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ ครับ
อาจารย์มองภาพสมมติวันนี้อาทิตย์เนี่ยพอพูดต่างประเทศอยากจะถามอาจารย์ช่วงในช่วงสุดท้ายเนี่ยพอเปิดตลาดเสรีในอาเซียนเนี่ย
ครับ
SME ไทยจะแข่งขันกับเขาได้ไหม
ผมว่าก็ต้องพัฒนาที่สินค้านะครับสินค้าปัจจุบันเนี่ยผมดูแล้ว
อืม
ยังมีหลายสินค้าที่ เราอยากจะส่งออกแต่ คุณภาพมันไม่ได้ หรือบางทีคุณภาพได้ แต่มันไม่จูงใจคนให้ซื้อ
อืม
นะครับ
อืม
แพ็กเกจอาจจะไม่ดีนะครับ
อืมอืม
รูปลักษณ์ของมันการห่อของมัน
อืม
ถ้าเราไปญี่ปุ่น
อืม
เราจะเห็นบางที ขนมที่วางขายเต็มไปหมดของเหมือนกันหมด
อืม
แต่แพ็กเกจไม่เหมือนกันบางทีเราซื้อเกือบหมดทุกกล่องเลย
เปิดมาขนมเหมือนกันไม่อร่อยเหมือนกัน
ขนมอื่นไม่อร่อยเหมือนกัน
ไม่มีไม่มีรสชาติเหมือนกันสีสวยแต่รสชาติ
ใช่ครับ แต่กล่องสวย
อ่า เออ
พอเปิดกล่องออกมาเจอแพ็กเกจแต่ละอันแต่ละอัน
อืม
ซึ่งมีความสวยงามเขาขายแพ็กเกจใช่ครับ
อยากเก็บมากกว่าซื้ออยากเก็บมากกว่ากิน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยมันยังขาดตรงนี้
ใช่ครับ
ถ้าอาจารย์วันนี้เดินสมมติเราจะไปเดินงาน OTOP หรืองาน SME เนี่ย อาจารย์มองว่ามันต้องปรับปรุง
ใช่ครับมันขาดแพ็กเกจ
อืม
เราอาจจะมองว่าต้นทุนมันสูง
อืม
แต่ไม่แน่ว่าต้นทุนสูงราคามันอาจจะ mark ได้เพิ่ม
อืม
มันจะเพิ่มราคาได้อีกเยอะ
บางทีผมเห็นของสวยๆเลยนะ
ครับ
แต่พอใส่กล่องกลายเป็นกล่องขาวๆธรรมดาเนี่ย
ใช่ ครับ
มันก็ต้องไปปรับปรุงตรงนั้น
บางทีก็เป็นกล่องขาวแล้วก็เจาะใส่กระดาษใสๆข้างหน้าให้ดูแล้วมัน
อืม อืม
ไม่มีราคา
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการขายการตลาดซึ่งยังไม่ได้พูดกันอาจารย์จะมีข้อแนะนำไหมว่า
ใช่ครับ
SME ควรจะคิดเรื่องการตลาดไงบ้าง
ผมว่า SME เนี่ยสิ่งที่ขาดก็คือการวิจัยตลาด ซึ่งเขาทำไม่ได้
โอเค
เขาทำวิจัยตลาดเขาทำยากเพราะว่าต้นทุนเขา
อ่ะ อันนี้มันต้องลงทุนเลยเนี่ย
ใช่มาลงทุนเยอะ
สมมติผมอยากรู้จักผู้บริโภคผมจะไปจ้างใครทำโพลอ่ะทำ survey อ่ะ
แต่ว่า ใช่ครับ แต่วิธีการที่เขาจะวิจัยได้ง่ายๆ
อืม
เขาไม่จำเป็นต้องไปจ้างคนแจกแบบสอบถามอะไรเหมือนบริษัทใหญ่ทำ
อืม
แต่เขาต้องทำง่ายๆคือเขาพยายามพูดคุยกับลูกค้า
อืม
นะครับว่า
อืม
ลูกค้าต้องการอะไรพยายามจดไว้
อืม อืม
อย่าจำ
อืม
เพราะจำแล้วมันจะลืมนะครับเขาควรจะจดไว้ว่าวันนี้ลูกค้าแนะนำอย่างนี้
อืม อืม
ลูกค้าคนที่สองแนะนำอย่างนี้ลูกค้าคนที่สองแล้วอะไรที่เขาแนะนำเหมือนกันแสดงว่าอันนั้นแหละ ก็คือสิ่งที่เขาต้อง
อืม อืม
เอาไปปฏิบัติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติผมไปเปิดบูธ
ครับ
ไปออกงานกระทรวงพาณิชย์
ครับ
ไปเปิดบูธลูกค้าเข้ามาก็จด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 ทุกอย่าง
เราก็คุยกับใครแล้วก็พยายามจดไว้นิดๆหน่อยๆ
อ่าฮะ
ให้เราพอจำได้ว่าเขาแนะนำอะไรเราบ้าง
อืม
บางทีสิ่งที่เขาแนะนำนั่นแหละคือสิ่งที่เขาอยากได้
อืมอย่างอาจารย์แนะนำเรื่องแพคเกจจิ้งก็ต้องจด
ครับ
แล้วก็ไปทำ
เขาอยากได้แบบไหนอาจจะถามเขาอีกนิดนึง
อืม
นะครับว่า
อืม
อยากได้แพคเกจจิ้งแต่ว่าอยากได้แบบไหน
อืม
ถ้าเกิดเราจดว่าอยากได้แพคเกจจิ้งเสร็จแล้วเราก็ไม่รู้จะไปออกแบบไหน
อืม
อยากได้แบบไหนเราจดไว้อีกนิดนึง
อืมกลับมาประเด็นที่ต้องถามเยอะๆนะ
ครับ ครับ
แล้วตั้งคำถามเยอะๆวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม ครับ
ครับนั่นก็คือดร.กิตติพันธ์คงสวัสดิ์เกียรตินะครับผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาสาทรธานีมหาวิทยาลัยรังสิตซึ่งมาให้ความรู้กับเรามากเลยนะครับท่านผู้ประกอบการที่เป็น SME และแม้กระทั่งบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันมีมาตรฐาน สากลหลายๆเรื่องซึ่งถ้าเกิดเราศึกษาเนี่ยแล้วมาปรับใช้ธุรกิจใหญ่ธุรกิจเล็กเนี่ยบางทีต้องปรับใช้นะครับในทฤษฎีต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ท่านทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำได้ถูกต้องตามกฎหมายไม่ถูกฟ้องร้องแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลให้สินค้าของท่านขายได้นะครับแล้วก็ได้ตามที่ท่านตั้งใจไว้ นั่นก็คือรายการพาณิชย์สร้างสรรค์สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับรายการพาณิชย์สร้างสรรค์มีทุกวันนะครับ ร่วมคู่ควบคู่ไปกับรายการคนไทยเข้มแข็ง ซึ่งทั้งสองรายการนี้กระทรวงพาณิชย์มีความตั้งใจที่จะนำเนื้อหาสาระดีๆ มาสู่ท่านผู้ชม และเพื่อที่ท่านผู้ชมจะไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันหรือประกอบธุรกิจของท่านสำหรับวันนี้ผมสุรนันท์เวชชาชีวะพร้อมทั้งดร.กิตติพันธ์คงสวัสดิ์เกียรติขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ